ช่องสายจอบ Channel ภูมิใจเสนอ สาระของความบันเทิง
จ้า เอ้ยเบิ่งนะ
หันหลัง bye bye ไปเถอะอย่าที่มาหลัง ไปจะได้ไปจะได้ไปสวน
เออ คันบ่ได้ไปแล้ว บายบาย
คืน
อ่ะอ่ะอ่ะหอม
แม่ไปทำงาน
หอม
แม่จ๋าไปทำงาน
ไม่ต้องส่งหรอกมันร้อนแดดอยู่นี่เหรอเด้อ
เอาหอมหอมส่งตอนนี้แหละส่งตอนนี้แหละเอาเอาหอมโอ้ย
เอ เอ
เออ
เอ
เออ
เอ
เอาเอานะหอ
เอาหอมหลุยหอมหลุยได้หอมหลุยไปหอมหลุยไป
บ่แม่นพี่ ไปผู้กอดพุ่นแหมแม่
มามามา
ไป บ๊ายบายนะ ไปทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะเจอกัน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 
จ้า จ้า
เพื่อนน่ะบ๊ายบายยาวคุณ เพื่อนน่ะจุ๊บจุ๊บ
นักร้องแม่ลูกอ่อนก็เป็นสิละเนาะ เออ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 โอ้ยโอ้ยพ่อกับแม่หอมกันไป หอมไปหอมไปอืมผู้ใดบังเนาะ
เขิน
เอาไม้บังน้องหันบังอึ๊บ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 เอ้
เขินเขิน
ยเขินเขิน โอ้โอ้ย
เอาช่วยรับด้วยค่ะ
หนึ่งสองสามถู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 
บ๊ายบา ย
เลยบ๊ายบาย
แม่จ๋าเดินทางปลอดภัยจ้า แม่จ๋าเดินทางปลอดภัย คุณนัท
คุณพ่อหอดแจ้งคุณบอก แล้วแม่ไปทำงานแป๊บนึงนะ
เอ้ย
อืม เออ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 
ฉันจะไปทำงานหาเงินให้คุณนะคะ
กล้วยตาก
ไปแล้วแม่จ๋าไปแล้ว เดินทางปลอดภัย
บ่ไป
ใครมาส่งอะไรข้างหลังน่ะ เพิ่นพอเห็นนี่หลังข้างหลังอะนะ รถอีโม่งไหม ส่งแก็บโอ้ส่งแก็บ
แก็บผู้ใดสั่ง
จาก ใครสั่งแก็บรู้ โอเค จ้าจ้า ครับ ครับเดี๋ยวมันพอเห็นกันตัวนี้ เดี๋ยวมันชนท้ายกัน
ครับ
โอเคครับ
ผมก็เล็งอยู่ว่าเขาจะถอยหรือเปล่า
ค่ะ เออ ค่ะ เออ โอ้ยเบิ่งอันนี้นะโอ้ยเมินเมินเมินโอ้ยเมินเมินหับแม่มาหับแม่มาหับแม่เอ้ย เอ้ยมารับแน่โอ้ยรับรับรับ เอาน้องเพชรมารับแม่ น้องเพชรรับแน่ นี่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 อย่าไปแย่ง อึดนี่
คือน้อยยายก็ได้ นักหนักนี่
แม่ตำบักฮุงไหม มาเอาไปไว้ไหนลูกเอาไปไว้ข้างใน ไว้ข้างในนะคะ เอาไว้เลยค่ะ อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบเก็บเก็บ โอเคเอ้ยเก่งจังเลย วันนี้ก็เอาอีหลาบ่เป็นอีหลาบ่แม่น มามาประวิตรเก็บประวิตรเก็บประวิตรเก็บนะคะโอเคอันนี้สองอันประวิตรเก็บค่ะโอเคไปหายายหายายเสร็จแล้ว
โอ้ยโอ้ยวาตูเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเบิ่งเบิ่งแม่ไปแล้วเออแม่ไปแล้วนั่นนั่น นั่นน่ะ เออ เออไปไป จ้าจ๋าบายบายจ้าจ๋าซะ บายบายจ้าจ๋าก่อน อือบายบายจ้าจ๋า จ้าจ๋าไปหาเงินแล้วหาตังค์ให้หนู
บ่อุ่นแน่นี่
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และรับชมคลิปใหม่ๆช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ